สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอัปเดตนะต้นทุเรียนนะครับ หลังจากปลูกโซนโน้นแล้วนะตายนะฮะ ก็เลยมาปลูก เปลี่ยนใหม่ ปลูกใกล้ต้นกล้วยนะครับ ที่เห็นเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคน ปลูกใกล้ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ใกล้มากนะ เดี๋ยวค่อยตัดหน่อหน่อตัวนี้ออก นะครับ นะเราไปดูครับ ต้นปลูกต้นเล็กๆนะฮะอันนี้โอ้โห นี่ก็ใกล้มากเกินไป นะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดต้นนี้ออก นี่ปลูกต้นแบบเล็กมากเลยนะทุกคน กลัวตายมากเลย แต่เราปลูกใกล้ต้นกล้วยนะครับ ดูอีก นี่โอ้ตัวนี้ โอ้โห เขียวมากเลย ตัวนี้ฮะทุกคน โอ้ มันได้ร่มจากต้นกล้วยแล้วก็ได้น้ำจากต้นกล้วยด้วยนะฮะ ไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะฮะ ลองปลูกใกล้ต้นกล้วยเนี่ย เนี่ยไม่ตายสักต้นเลยนะทุกคน เนี่ยฮะ ไม่ตายสักต้นเลยและเขียวด้วยนะ มันได้น้ำจากต้นกล้วยนะครับ โอ้ ต้นนี้ก็ไม่ตายนะทุกคน เนี่ย แล้วดูว่าจะตายบ้างหรือเปล่านะ ดูต้นกล้วยตัวนี้ โอ้โห หญ้าคลุมหมดเลย โอ้ยังไม่ตายทุกคน เนี่ย เดี๋ยวเอาหญ้าออกก็ดีละ โอ้โห ดูต้นนู้นมีหรือเปล่า ต้นนู้น โอ้โห หญ้าคลุมหมดเลย อืม ปลูกด้วยต้นนี้นะเนี่ย โอ้โห โอ้ยังไม่ตายทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก็ ดีแล้วเนี่ย เรียกว่าปลูกใกล้ต้นกล้วยไม่ตายสักต้นเลยนะทุกคน เอาต้นเล็กมาปลูก ส่วนมากนี่จะตายกันหมดเลยนะ นะครับทุกคน เนี่ยต้นกล้วยที่มาลองปลูก ลองดูนะครับ ผลสุดท้ายสรุปแล้วไม่ตายสักต้นเลยนะฮะ ต้นนี้ก็ปลูกเหมือนกัน โอ้โหให้ความร่มเกินไป ไม่ตายครับ เดี๋ยวต้องต้องตัดต้นกล้วยบ้างละนะครับ นี่ฮะ เออ โอเคนะเนี่ย ดูต้นทางนู้นบ้างนะทุกคน แล้วผมมาให้ดูต้น ทุเรียนที่ปลูกแบบไม่มีต้น อ่า ต้นกล้วยนะครับโอ้โหตายกัน ตายหมดเลย ก็เลยจำเป็นต้องเอาต้นอื่นมาปลูกนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ปลูกละ นะครับ ก็เลย ลองเอาต้นเล็กมาต้นเล็กนี่ก็ไม่กล้าปลูกเหมือนกัน แต่ผลสุดท้ายก็มาปลูกใกล้ต้นกล้วยก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับ เราต้องรอลุ้น เดี๋ยวไปดูต้นนี้ อันนี้ปลูกนี่นานมากตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ปลูกสวนนี่เลย นะเริ่มดีเลย ต้นนี้เกือบตายแล้วนะทุกคน เกือบตายแล้ว แต่เอาต้นกล้วยมาปลูก ถือว่าเริ่มเขียวมาแล้วนะต้นนี้ปลูกนานมากเลยนะ นะ ให้ความ ร่มเย็นเนาะ เราได้น้ำจากต้นกล้วย สำหรับสวนที่ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะ ผมว่าวิธีนี้ถือว่าโอเคนะ และอีกต้นหนึ่งที่จะตายแล้วนะครับ เกือบตายแล้ว แล้วเอากล้วยมาปลูกใกล้ๆ เริ่มดีขึ้นนะทุกคน ต้นนี้ฮะต้นนี้เนี่ยเริ่มเขียวมาละ นะครับ เริ่มเขียวมาละ เดี๋ยวค่อยแต่ง ในต้นกล้วยนี่คือปลูกทีหลังนะทุกคน ปลูกทีหลัง ถือว่า ปลูกโดยทั่วไปนะนี่ก็นี่คือปลูกมาเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ตายหมดละ เหลือต้นที่เราปลูกใกล้ต้นกล้วย ไม่ตายสักต้นเลย นะครับ นี่ฮะ ก็ลองเทคนิคนี้มาไปดูนะครับทุกคน นะ เนี่ยต้นเนี้ย ตายกันหมดเรียบตายเรียบเลย เพราะว่ามันไม่มีลม บังอะไรสักอย่างเลยนะครับ เนี่ยตายหมดเลยทุกคนนี่ก็ปลูกเหมือนกันนะ แต่ตายหมด นะครับเหลือ โซนต้นกล้วย โซนนู้นนะครับ ก็ทำให้ ต้นทุเรียนต้นเล็กๆที่ปลูกล่าสุดเนี่ย รอดนะครับรอด นี่ครับ ตอนนี้กำลังเพิ่งตัดหญ้านะครับไม่ได้ดูแลบอกแล้วไงสวนไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ แต่ ใช้ต้นกล้วยที่แบบว่าชอบ ป่าๆอย่างเงี้ยแหละ แต่เอาต้นทุเรียนมาปลูก ตามที่เราดู YouTube มาแหละ นะครับ โอเคนี่คือเทคนิค เบื้องต้นแล้วกันนะครับใครที่ อยากลองปลูกทุเรียนแบบว่าไม่ดูแลมากมายเนี่ยเอาต้นกล้วยปลูกเรียงๆไปแล้วก็ตอนนั้นก็เอา ต้นทุเรียนมาปลูกนะครับเนี่ยมันให้ปลูกตอน ช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นฤดูแล้งมันก็ รากก็ติดแล้วเนาะแล้วก็อาศัยต้นกล้วยตัวนี้แหละ ครับก็ลองไปใช้ได้นะครับทุกคนสำหรับคนที่ ไม่ได้วางน้ำระบบน้ำต่างๆหรือไม่ดูแลมากมายนะครับ ก็ลองได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ